ตรงนี้ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะมันเหลือง
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพาเพลินนะครับวันนี้ นะครับเราพามารับชม นะครับ ก็คือ ปลูกต้นหอมนะครับระหว่าง ที่เสร็จจากไรนานะครับก็จะเป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ ชาวบ้าน ปลูกเอาไว้จำหน่ายและก็
กินเอง
ไว้
เอาไว้เอาไว้กินเองมั่ง
ใช้จุนเจือครอบครัวนะครับ ที่นี่นะครับผมที่หนองขยาดนะครับจังหวัด อำเภออำเภออะไรครับคุณคุณคุณแม่เรียกคุณแม่ดีกว่า
พนัสนิคม
นะครับผม
พนัสนิคม
ก็มาพูดคุยกับคุณแม่แป๊บหนึ่งนะครับกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ
อืม
สวัสดีครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
อืมมะลินิลามนรัต
นิราชมนรัตน์นะครับผม
นี่
ก็
มะลินิลามนรัต
ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ทำนา
ของเก่าเขาทำนา
ทำนามาก่อน
ทีนี้มันสูง
ครับก็เลย
มันสูงก็เลยปลูกผัก
ก็เลยปลูกผัก
จะลองผักดูผักดู
ครับ ตรงนี้กี่ไร่อะครับถึงไร่ไหม
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่งประมาณนั้น
ไร่ครึ่งนะครับอ๋อนะครับ
ไร่ครึ่ง
สวยมากเลยนะครับผมระบบจัดการน้ำระบบ สปริงเกอร์นะครับผมก็จะช่วยลด ลดแรงในการทำนะครับผมสำหรับ พี่ๆชาว รักเกษตรนะครับผมก็สามารถนำไปปรับใช้ดูดูนะครับผมการวางท่อนะครับการวางท่อ นะครับการวางท่อ ก็จะเป็นแถวยาวเลยนะครับ เรามาดูวิธีปลูกกันสักหน่อยนะครับวิธีการปลูกเดี๋ยวให้คุณแม่ปลูกให้ดูนะครับผม
ปลูกนี่ค่ะวาง เนี่ยเนี่ยเขาจะมีคาด
ครับ
เขาจะมีคาดมันแถวเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดำ ประมาณคืบหนึ่ง
ประมาณคืบหนึ่ง
ห่างประมาณคืบ
ครับ
ก็มีคาดดำร่อง
แล้ว กี่เดือนนะครับที่ที่จะเก็บผลผลิตครับคุณแม่
ก็ประมาณเดือนครึ่ง
ประมาณเดือนครึ่งนะครับ อันนี้คือเราเราเก็บผลผลิตเสร็จเราก็ไปจำหน่ายที่ที่ตลาดหรือว่ายังไงครับ
มีแม่ค้ามารับ
มีแม่ค้ามารับด้วยนะครับโอ้
ไปส่งกับแม่ค้า
ก็คือ
ไปส่งกันบ้านแม่ค้านี่นะคะ
ครับ
ใกล้นี่นะเขาก็เขาก็มีคนขายผัก
ครับผม
เป็นแม่ค้าเอาไปส่ง ขายที่เมืองชลนู่น
โอ้เข้าเมืองชล เลยนะครับ ก็ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นที่นาเนาะคุณแม่
อ่า
เป็นที่นา ทีนี้ก็ ปรับเปลี่ยนหลังจากการทำนาหรือว่ายังไงครับ
ก็
ที่
น้ำขึ้นไม่ถึงก็เลยมาปลูกผัก
อืม
ตอนที่นาก็จะมีน้ำไหลเข้าไหม
ครับผม
น้ำเข้าน้ำออก
ก็เลยหันมาปลูก
อ่า
ต้นหอม
ปลูกต้นหอมลองดูมันจะงามไหมจะสวยไหม
ครับ <laughs> ผมว่าสวยแน่นอนนะครับดูจากระบบ การ จัดร่องแล้วก็
มันเป็นที่ฝนฟ้าอากาศด้วย
ครับ
ถ้าฝนตกจัดมันก็ไม่โต
อืม
น้ำเยอะรดน้ำเยอะเกินไปมันก็ไม่โต
ครับ แล้วกี่วันเราเรารดน้ำทีครับคุณแม่ถ้าเป็นแบบเนี้ย
ฝนตกก็สองสามวันรอน้ำแห้งก่อนถึงตกเอ้ยดินแห้งก็ถึง รดน้ำก็รดทุกวันนะคะ
ครับ
รดทุกวัน ตอนแล้งอ่ะถ้าฝนไม่ตกแต่ฝนตกก็หยุด ฉีดยาให้ปุ๋ย
ครับผม
อาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งนะ
อาทิตย์ละครั้งเลยนะครับ
อืม
นะครับก็พี่ๆท่านใดที่ รับชมนะครับผม ผมก็ฝากช่องเกษตรพาเพลินไว้ด้วยนะครับก็จะมีสาระความรู้ดีๆนะครับเราก็มา จอยกันในในช่องเกษตรพาเพลินนะครับเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับกับการทำเกษตร นะครับทั้งแบบผสมผสานเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ เวลา ว่างนะครับหลังจากการทำไร่ทำนาเนาะ นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆห้านาทีโดยประมาณนะครับ ห้านาทีโดยประมาณก็ ผมขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับวันนี้ที่มา ให้ความรู้เนาะแล้วก็การพูดคุย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
อืม